สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่างปุย PK small fast ครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีการทำลูกบล็อกหกเหลี่ยมเดือยโพล่โดยวิธีง่ายๆนะครับ โดยใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในกล่องเครื่องมือของเรานะครับ สิ่งที่ต้องใช้นะครับก็มีแค่น็อตนะครับ แล้วก็ประแจหกเหลี่ยมของเรานะครับ มีหลายท่านนะครับที่ใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับในการซ่อมบำรุงอุปกรณ์ต่างๆในบ้านเรือนนะครับ หรือว่าในเครื่องยนต์นะครับ บางทีนะครับการใช้ประแจหกเหลี่ยมตัว L คอยาวหรือคอสั้นนะครับ ก็ไม่สามารถจะใช้งานได้เต็มที่นะครับ บางทีก็ต้องใช้ประแจลูกบล็อกหกเหลี่ยมเดือยโพอย่างที่เราจะทำกันวันนี้นะครับ ตัวอย่างที่ผมนำมาเสนอในวันนี้นะครับ เป็นลูกบล็อกเดือยโพที่ใช้ขันน็อตตัวหนอนนะครับ ที่ใช้จิ๊กมูเล่นะครับ เป็นน็อตตัวหนอนขนาดสามหุ่นนะครับ เกลียวสิบหกนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมในวันนี้นะครับ ก็จะมีประแจหกเหลี่ยมนะครับ ที่ใช้ขันน็อตตัวหนอนขนาดสามหุ่นนะครับ ที่ใช้จิ๊กมูเล่นะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นประแจหกเหลี่ยมตัว L นะครับ ทั้งนี้ทั้งคอสั้นและคอยาวนะครับ เราสามารถขันได้ทั้งสองด้าน ทั้งด้านยาวและด้านสั้นนะครับ เราใช้ตัวประแจหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับ เราใช้เกรดที่ค่อนข้างที่จะแข็งเลยนะครับ เอาประเภทที่ว่าใช้เลื่อยตัดเหล็กตัดนี่ยังตัดไม่ได้นะครับ ตัดไม่เข้าเลยนะครับครับผม อุปกรณ์ต่อไปนะครับที่เราเตรียมก็คือจะมีดอกสว่านนะครับ ขนาดหนึ่งหุ่นนะครับนะครับ แล้วก็ประแจหกเหลี่ยมนะครับ ที่เราตัดแล้วนะครับ อันนี้ผมตัดมาประมาณสักนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็น็อตครับ ตัวนี้ผมเลือกใช้น็อตขนาดสามหุ่นนะครับ เบอร์สิบเจ็ดนะครับ ความยาวหนึ่งนิ้วนะครับ พร้อมหัวน็อตตัวเมียนะครับ สองตัวเอามาซ้อนกันแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาตอกมาร์กไว้นะครับ เพื่อทำการเจาะนะครับ เราก็มาเริ่มทำการเจาะกันเลยนะครับ โดยใช้สว่านแท่นนะครับ การในการเจาะเพื่อความเที่ยงตรงนะครับ ในระหว่างการเจาะนะครับ ถ้าเรามีน้ำนะครับ แล้วก็น้ำใส่เพื่อให้ดอกสว่านนั้นเย็นนะครับ จะได้ไม่หักนะครับ เมื่อเราเจาะเสร็จแล้วนะครับ ก็เจาะให้ทะลุเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำมาใส่ประแจหกเหลี่ยมที่เราตัดเตรียมไว้นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ผมแนะนำว่าให้เจียหัวให้ค่อนข้างแหลมนิดนึงนะครับ เพื่อง่ายต่อการขันอัดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้ ปากกานะครับ ขันหนีบอัดเข้าไปนะครับ หรือถ้า ผู้ใดนะครับ ถนัดใช้ค้อนตอกก็สามารถใช้ค้อนตอกให้ทะลุเลยนะครับ อย่างนี้ครับ ตอกหรือขันอัดเข้าไปนะครับ ให้ทะลุด้านนึงของของน็อตนะครับ ที่เราเจาะไว้ หรือถ้าท่านใดนะครับ อาจจะใช้ เชื่อมนะครับ แต้มหัวไว้นะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มา ขัน น็อตนะครับ ให้จัดเรียงให้ตรงกันและให้แน่นนะครับ ให้สวยงามอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอามาทดลอง ใส่ในตัวลูกบล็อกดูนะครับ ว่าสามารถใส่ได้หรือไม่นะครับ นะครับ ถ้าเราขันให้เหลี่ยมน็อตนะครับ ตรงกันนะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ ทั้งลูกบล็อกสั้นและลูกบล็อกยาวนะครับ อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นก็มาทดลองขันน็อตดูนะครับ โดยการใช้น็อตมูเล่นะครับ เพื่อจะจิก ให้กับติดกับเพลานะครับ เราก็จะมาดูกันว่า พลังในการ ขันอัดเนี่ยครับ ที่เราทำนะครับ มีความแข็งแรงแค่ไหนนะครับ โดยการใช้ลูกบล็อกเลยนะครับ แล้วก็ด้ามบล็อกเนี่ยครับ เราขันให้เต็มที่เลยครับ ขันจนไม่ไปแล้วนะครับ จน เราจะเห็นได้ว่าลูกบล็อกเดยโพเรานะครับ มีการเด้งกลับแล้วนะครับ ซึ่งก็แสดงว่าขันอัด จนสุดแล้วนะครับ เราก็จะมาขันออกดูนะครับว่า น็อตจิกมูเล่นะครับ ว่ามันสามารถ จิก เพลาเนี่ยเป็นรอยแผลได้เลยหรือไม่นะครับ จะขันออกมาดูกันนะครับ แสดงว่าเพลานี้เริ่มมีแผลนะครับ จึงจะทำให้มูเล่นี้ถอดออกยาก อ่า นี่ครับ ดูพลังในการขันนะครับ ดูความแข็งแรงที่เราทำลูกบล็อกเดือยโพของเรานะครับ ว่า แข็งแรงแค่ไหนนะครับ ความแข็งนี่คือสามารถขันน็อต ขันอัดเข้าไปจนทำให้ เพลาของเรานะครับเป็นรอยได้เลยนะครับ การทำลูกบล็อกหกเหลี่ยมเดือยโผก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ กับผมช่างปุย PK small fast ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ หากว่าคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องทาง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมได้ทำวิดีโอดีๆอย่างนี้มีสาระ เป็นประโยชน์ต่อผู้สนใจนะครับสำหรับวันนี้ ขอผมช่างปุย PK small fast ขอกราบสวัสดีครับผม